สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการแก้ไขปัญหานะครับกรณีบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับโดนล็อคนะครับผมและมาดูว่าเราจะแก้ไขกันยังไงนะครับตามเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะครับหากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแก้ไขปัญหาบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับโดนล็อคนะครับ ครับผมเมื่อเกิดปัญหาบัญชีของธนาคารกรุงไทยโดนล็อคนะครับผมสิ่งแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า มันจะมีสองคำนะครับนิยามสองคำของคำว่าบัญชีโดนล็อคนะครับและคำว่าบัญชีโดนปิดนะครับคำว่าบัญชีโดนล็อคนะครับบัญชีโดนล็อคเนี่ยเกิดจากกรณีที่เราไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีเกินกว่าหนึ่งปีนะครับเมื่อเราไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีเกินกว่าหนึ่งปีปุ๊บบัญชีก็ถูกล็อคครับไม่ว่าเพื่อนคนไหนจะมีเงินมากเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีปุ๊บเนี่ยธนาคารเองเขาก็จะทำการล็อกบัญชีนะครับผมเพราะถือว่าเป็นบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหว ขาดการติดต่อครับผมส่วนบัญชีโดนปิดล่ะครับบัญชีโดนปิดเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาครับคำว่าบัญชีโดนปิดบัญชีประเภทนี้ต้องเข้าใจว่าถ้าหากโดนปิดไปแล้วจะไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้หรือไม่สามารถแก้ไขได้เลยนะครับบัญชีนี้ถูกยกเลิกไปเลยก็คือถูกลบออกจากธนาคารไปเลยนะครับ แต่ต้องมาดูก่อนครับว่าก่อนที่จะโดนปิดเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับคำว่าก่อนจะโดนปิดเนี่ยก็คือว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขอยู่สองข้อครับข้อแรกครับผมบัญชีจะต้องโดนล็อกก่อนครับคำว่าโดนล็อกนะครับ จะมีเงินมากน้อยเท่าไหร่ก็ช่างครับแต่ไม่ขึ้นมาสิบสองเดือนเนี่ยก็คือ โดนล็อกครับจะโดนล็อกอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่มีเงินในบัญชีต่ำกว่า สองพัน หรือเท่ากับ สองพัน นะครับแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชี มากกว่าหนึ่งปีจะโดนล็อกเป็นขั้นต้นและหลังจากนั้นครับทุกๆเดือนครับ ก็คือเดือนที่สิบสามครับหลังจากสิบสองเดือนแล้วใช่ไหมหนึ่งปีเดือนที่สิบสามจะโดนหัก ทุกเดือนเพื่อรักษาบัญชีไว้ครับห้าสิบบาทไปเรื่อยๆจนหมดก็จะกลายจากฐานะโดนล็อกกลายเป็นโดนปิดถ้าหากเพื่อนคนไหนเนี่ยมีเงินมากกว่า สองพัน อ่ะก็ได้แค่เขาก็จะล็อกบัญชีให้เฉยๆครับก็แค่ล็อกเฉยๆแต่จะไม่โดนปิดแต่ถ้าเกิดอยู่ สองพัน ถึงถึงน้อยกว่าน้อยกว่า สองพัน เนี่ยจะโดนปิดถาวรไปเลยว่างั้นเถอะครับผมอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของคนที่ มีเงินในบัญชีมากกว่า สองพัน ครับก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ต้องกลัวว่าบัญชีจะโดนปิดก็แค่โดนล็อกครับนะอ่า ครับผมแล้วคราวนี้วิธีการแก้ไขปัญหาล่ะก็คือว่าเราต้องใช้เอกสารอยู่สองอย่างนะครับหากบัญชีโดนล็อกนะครับก็คืออันแรกครับก็คือสมุดบัญชีคู่ฝากหรือสมุดบัญชีที่โดนล็อกนั่นแหละนะครับอันที่สองก็คือบัตรประจำตัวประชาชนครับผม ในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับแล้วเราจะไปที่ตรงไหนล่ะไปติดต่อยังไงเราก็ไปที่ธนาคารสาขากรุงไทยที่ไหนก็ได้ครับทั่วประเทศครับที่ใกล้ที่สุดที่เราสะดวกแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็บอกว่าอพอดีสมุดบัญชีเราไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีมากกว่าหนึ่งปีเลยโดนล็อกครับผมธนาคารก็จะทำการเช็คครับหลังจากนั้นก็จะทำการปรับสมุดนะครับหรือจะอาจจะให้เราทำการฝากเงินเข้าไปสักร้อยนึงก็ได้ครับก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นสมุดบัญชีก็กลับมา active ครับก็คือสามารถที่จะเบิกถอนโอนจ่ายได้นะครับผมอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาโดนล็อกนะครับส่วนวิธีกรณีถัดมาครับผมถ้าหากว่าเราโดนปิดอันนี้คือเราไม่ต้องไปธนาคารนะครับเพราะว่าอันนี้คือเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาจะแก้ไขให้ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้คือมีฐานเดียวคือเราก็ไปเปิดบัญชีใหม่แค่นั้นเองนะครับถามว่ามีผลอะไรไหมถ้าหากว่าบัญชีโดนปิดไม่มีผลครับ ไม่มีผลเพราะเราไม่ได้ไปกู้ไปยืมนะครับไม่ไม่ต้องกังวลครับเราก็ไปเปิดบัญชีใหม่ครับก็ทำบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ทำสมุดบัญชีใหม่แค่นั้นเองครับแต่หมายเลขบัญชีเดิมไม่สามารถเอากลับคืนมาได้อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับครับผมแล้วคราวนี้ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องธุรกรรมหรือต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับด้านอื่นของธนาคารกรุงไทยนะครับเพื่อนๆสามารถที่โทรติดต่อที่ call center ออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของธนาคารกรุงไทยด้วยเบอร์นี้นะครับ ศูนย์สอง ครับผมแล้วตามด้วยเลขหนึ่งอีกเจ็ดตัวนะครับเพื่อนๆก็สามารถได้คำตอบครับผมแล้วก็ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำด้านอื่นๆให้กับเรานะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้แจกแจงรายละเอียดนะครับเพื่อจะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกรณีว่าบัญชีโดนล็อกต่างจากบัญชีโดนปิดยังไงนะครับเราจะแก้ไขยังไงครับก็อยู่ในคลิปแล้วนะครับผมครับผมคลิปนี้นะครับหากเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ